จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้หน้ากากอนามัยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญและจำเป็นสำหรับทุกคน แต่การสวมหน้ากากอนามัยปกปิดริมฝีปาก ทำให้ไม่สามารถอ่านรูปปากได้ ส่งผลให้ผู้พิการทางการได้ยินเกิดความยากลำบากในการสื่อสาร ล่าสุดกระทรวงเศรษฐการไต้หวันสาธารณรัฐจีน จึงประกาศเตรียมผลิตหน้ากากอนามัยแบบใสให้แก่ล่ามภาษามือ เพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางการได้ยิน ให้สามารถมองเห็นรูปปากของล่ามภาษามือได้ ขณะนี้ผลิตหน้ากากอนามัยแบบตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะสามารถผลิตออกมาวางจำหน่ายได้ช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้า จากสถิติพบว่าปัจจุบันมีผู้พิการทางการได้ยินประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คน เมื่อคำนวณอัตราส่วนผู้พิการทางการได้ยิน หนึ่ง คนต่อล่ามภาษามือ สอง คน จะมีผู้ต้องการหน้ากากอนามัยแบบใสอย่างน้อย สองแสนสี่หมื่นแปดพัน คน แต่จะทำอย่างไรจึงจะมีประสิทธิภาพทั้งการป้องกันโรคและช่วยในการสื่อสารได้ นายจางหยุนผิง ผู้อำนวยการแผนกสิ่งทอกรมอุตสาหกรรมกระทรวงเศรษฐการไต้หวันเปิดเผยว่า สิ่งที่ต้องคำนึงคือต้องมีโครงสร้างที่เหมือนกับหน้ากากอนามัยทางการแพทย์แต่ในส่วนของแผ่นฟิล์มใส เดิมไม่สามารถระบายอากาศได้ และยังต้องมีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคด้วย จึงออกแบบให้ตรงกลางเป็นแผ่นพลาสติกใส ไม่ว่าจะใช้วิดีโอคอลหรือการเรียนการสอนออนไลน์ก็ไม่เป็นปัญหา ขณะนี้ผลิตแบบตัวอย่างออกมาเรียบร้อยแล้ว คาดว่าปีหน้าช่วงครึ่งปีแรก จะผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก และมอบให้กระทรวงศึกษาธิการและผู้พิการทางการได้ยินได้นำร่องใช้งานก่อน รายงานโดยกาญจยากฤษยาคม ทีมข่าว RTI